สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ บายคุณครูแตน และคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยชุมชนของเรา คลิปนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาชุมชนของเรา และการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ การดูแลรักษาชุมชนของเรานะคะเด็กๆ เป็นหน้าที่ของสมาชิกทุกคนภายในชุมชน ที่จะต้องช่วยกันทำให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่อาศัยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่1นะคะเด็กๆ ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในชุมชนของเรา อย่างเช่น ช่วยกันเก็บขยะ ล้างพื้นถนน กวาดใบไม้ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อที่2นะคะเด็กๆ ช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย หรือที่แพร่เชื้อโรคให้กับเรานะคะเด็กๆ อย่างเช่นในเวลาที่ฝนตกแล้วมีน้ำขัง ไม่ว่าจะเป็นถ้วย ยางรถยนต์ ขวดน้ำแก้วน้ำต่างๆ เด็กๆเห็นเด็กๆจะต้องช่วยกันเทน้ำทิ้ง เหมือนในรูปเลยนะคะ เพื่อป้องกันยุงลาย ข้อที่3นะคะเด็กๆ รักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ อย่างเช่น ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ไปทำลายธรรมชาติใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่4นะคะเด็กๆ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งของที่เป็นสาธารณสมบัติ อย่างเช่น ถังขยะ แล้วก็ตู้โทรศัพท์เด็กๆเคยเห็นไหมคะ บางคนก็เคยเห็น บางคนก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนของเรานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการไหนกันบ้าง ถ้าชุมชนใดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดน่าอยู่ จะทำให้คนในชุมชนนั้นๆ มีความสุข และมีความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเอง คนในชุมชน รวมทั้งเด็กๆ เป็นบุคคลสำคัญที่จะช่วยกันทำให้ชุมชนของเราสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าทุกคนรู้จักการปฏิบัติตนที่ดี และรู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเอง ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่นะคะเด็กๆ ข้อที่1นะคะเด็กๆ ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ เด็กๆทุกคนก็จะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ข้อที่2นะคะเด็กๆ เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบ และข้อบังคับของชุมชน ข้อที่3นะคะเด็กๆ ช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม อย่างเช่น เด็กๆเล่นสนามเด็กเล่น หรือว่าเด็กๆช่วยกันทำความสะอาดในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะ ข้อที่4นะคะเด็กๆ ดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน และบริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะเด็กๆ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี เช่น การมีสัมมาคารวะ อย่างเช่น เด็กๆเจอหน้าผู้ใหญ่ เด็กๆควรทำไงคะ เด็กๆควรกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วเวลาถ้าเด็กๆทำผิด เด็กๆก็จะต้องพูดว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ และรู้จักการมีน้ำใจ ให้อภัย และขอโทษนะคะเด็กๆ และข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ ข้อที่6 พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างเช่น เวลาที่เด็กๆไปเจอเพื่อน แล้วเด็กๆมีของเล่น เด็กๆก็สามารถแบ่งของเล่นให้เพื่อนเราเล่นได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นแบ่งขนม แบ่งอาหาร อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย